WAYNE TO NIGHT.
สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ขอต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนที่มีแต่คนประหลาด และมุกแป๊กเป็นเรื่องปกติ ที่นี่เรื่องขี้เหม็นๆทุกยกมาเป็นเรื่องปกติ เพราะที่นี้คือ
WAYNE TO NIGHT.
สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับชายผู้เป็นเจ้าของค่ำคืนนี้
และกูเองครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WAYNE TO NIGHT รวมเรื่องราวคนแปลกในโลกนี้ ก่อนที่เราจะไปพบสิ่งที่น่าสนใจในรายการนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับ สบู่ครับ ตานกคุ้มหลี XT เล็กครับผม ว่ากันว่าครับตั้งแต่เริ่มยุคสมัยของมนุษย์ครับ เทพเจ้าสร้างพวกเราขึ้นมาให้เหมือนกันหมดครับ สองตา สองหู และสองแขนครับ ที่สำคัญหัวใจหนึ่งดวงเหมือนกันครับ แต่ในทุกยุคทุกสมัย มักจะมีบางคนที่แตกต่างออกไป พวกเขาไม่ได้เป็นคนธรรมดา แต่พวกเขามีของขวัญพิเศษติดตัวมา บางคนก็แข็งแรงเกินมนุษย์ บางคนก็หัวไวกว่าใคร บางคนก็แปลกประหลาดเสียจนเทพเจ้าแบบว่า กูใส่สูทผิดหรือเปล่า คืนนี้ครับ ผมจะพาทุกคนครับ ไปดูครับ เหล่าผู้คนที่เทพเจ้าใส่สูตรผิดตอนสร้างครับผม ขอเสียงตบมือหน่อยครับโอเคครับ เหล่าผู้คนอเวนเจอร์ที่อยู่ข้างหลังผมครับ เขาอ้างว่าตนมีความสามารถพิเศษสุดโต่งครับ ที่ไม่มีใครมีแน่นอนบนโลกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายครับ ความสามารถของแต่ละคนครับ ให้ฟังครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะลุงชื่อมิสเตอร์มีเทนนะหรือชื่อจริงชื่อว่าพาวอัลฟิลนะ มาจากประเทศอังกฤษนะ ลุงสามารถควบคุมลำไส้ตัวเองได้อย่างเฟี้ยวฟ้าวนะ ลุงสามารถตดได้ถึง2นาที48วินาทีนะ ลุงสามารถควบคุมลำไส้ตัวเองได้ แล้วลุงรู้วิธีเนี้ยจากการนั่งโยคะนะ ลุงนั่งขัดสมาธิใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ลุงก็เอาหลังอ่ะไว้ที่พื้นนะนึกภาพตามลุงนะลุงก็เอาหลังนะชิดพื้นนะแล้วลุงก็เอารูตูดอ่ะโผล่ไปเหมือนปืนกลนะลุงสามารถตดได้ถึง2นาที48วินาทีลุงตั้งชื่อนี้ว่า ท่าดอกบัวนะ เด็กๆหนูๆอย่าไปทำตามนะถ้าทำตามอ่ะแม่ว่าไม่รู้นะ
ต่อไปนะ จะเป็นฉันนะ ยิงลูกศรด้วยเท้านะ ยิงไกลที่สุดในโลกนะ ฉันมีชื่อว่าเซนแนนโจนนะ มาจากออสเตรเลีย ฉันสามารถใช้นิ้วตีนนะ ยิงลูกศรนะ ยิงธนูได้ 18.27 เมตรนะ โดยนะ ฉันฝึกยิงด้วยเท้าเนี่ยมา 6 ปีแล้วนะ
Hello Thailand ありがとうございますありがとうผมชื่อว่าคุชิฮิโร่วาตานาเบะ from Japan ผมมีทรงผมโมฮอคที่ยาวที่สุดในโลกนะ จาก Guinness Book World Record ที่บอกไว้ปี 2013 ครับ โอเคครับ หลังจากผ่านมา 3 คนนะ ความสามารถของพวกเขาถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ แต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่ผมให้ยกเป็น Final Boss ของรายการนี้ครับ คนนี้มาจากญี่ปุ่นอีกแล้วครับ ถือว่าเป็น ผู้ที่มีความสามารถสุดแปลกคนที่ 2 จากญี่ปุ่นครับ ขอเชิญ Final Boss ความสามารถพิเศษครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมมีชื่อว่า มาซาโนบุ ซาโตะ มาจากญี่ปุ่นครับ สถิติแบบไม่เป็นทางการของผมคือการ ช่วยตัวเองนานที่สุด ผมสามารถช่วยตัวเองได้นานถึง 9 ชั่วโมง 58 นาที 9 ชั่วโมง 58 นาที ขออ่านอีกรอบ 9 ชั่วโมง 58 นาทีจริงๆ โอเคครับ หลังจากทราบความสามารถของทุกคนแล้ว จุดประสงค์ของรายการเราคืออะไร ผมนะครับ จะเอาผู้ที่มีความสามารถทั้งหมด มาโชว์ความสามารถในรายการนี้ และ มาตัดสินกันว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่ง ความสามารถ ในค่ำคืนนี้ของรายการ WAYNE TO Night เราไปเชิญชม คนแรกกันเลยมิสเตอร์มีเทน คุณมิสเตอร์มีเทนไหนคุณมีความสามารถอะไรคุณโชว์ให้พวกเราเห็นได้เลยครับผม
Look at his face training as he does it.
แหมก็เป็นความสามารถสุดเจ๋งนะ คือผมอยากให้ลุงลองตดเป็นเพลงจี๊จ๊ะสักทีจะได้หรือเปล่าครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ผมขอถามข้อเดียวนะ ลุงได้ปล่อยท่าดอกบัวในห้องหรือเปล่าครับ
ไม่ลุงไม่ได้ปล่อยนะ โอเคนะอย่างแรกนะถ้าจะให้ลุงตดเป็นเพลงจีจ้านะลุงบอกเลยนะวันสี่ดวงลุงมันระเบิดแน่นอนนะมึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยจีจ้าไอ้เหี้ยให้กูตดเป็นจังหวะกองเหรอไอ้เหี้ยกองยังตียากเลยมึงให้กูตดกูบ้าแน่ เออก็ได้เดี๋ยว ลุงเอาแค่ intro พอนะ
พอไอ้สัตว์ไล่ลุงนี่ออกจากห้องส่งด้วยเหี้ยแม่งสกันชัด
โอ้ยรอบนี้ไม่มาแค่ลุงมาเนื้อด้วย
จากที่ลุงเขาโชว์ความสามารถไปนะ ส่วนตัวผมนะอ่านคะแนนมาผมจะทราบทุกคนฟังว่าคะแนนลุงได้เท่าไหร่นะวันนี้ ลุงมิสเตอร์มีเทนได้คะแนนทั้งหมด 7 คะแนนครับผม ขอเสียงตบมือให้ลุงมิสเตอร์มีเทนหน่อยเร็ว
โอ้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่โหวตให้ลุงนะ
ต่อไปนะครับ เป็นหญิงสาวสุดแกร่งจากออสเตรเลียนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนกำลังตื่นเต้นนะ เราไปชม ความสามารถพิเศษของเธอกันเลย ไป
ก็ขอสวัสดีอีกรอบนะคะ ฉันชื่อแซนินโจนมาจากออสเตรเลียค่ะ ฉันความสามารถก็คือใช้เท้ายิงธนูได้ค่ะ
แหมเป็นความสามารถที่น่าดูจริงๆนะครับ ถ้าคุณโจนส์พร้อมแล้วขอเชิญ เชิญโชว์ความสามารถได้เลยครับผม แหมหลังจากดูความสามารถของเธอต้องบอกว่าความสามารถของเธอนี่ถือว่าเทพ ถือว่าขั้นเทพเลยนะ เป็นความสามารถที่น่าสนใจในรายการนี้จริงๆครับ แต่ว่าผลคะแนนนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับ คุณเอาอะไรมาโชว์ในรายการครับ คุณอยากโชว์ยิงธนูในรายการไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันโชว์ยิงธนูไกลๆให้ดูค่ะ
งั้นผมขอเสียงให้กับ เธอคนนี้หน่อยครับผม โหเป็นไงครับ สิ่งที่เธอจะมาโชว์ในวันนี้ครับ การยิงธนูใส่แอปเปิลที่อยู่บนหัวผมครับ เราจะไปดูกันว่าครับ ผมกับเธอครับ ใครจะตายครับ ดูจากเธอดูจากทรงเธอไม่ตายหรอกครับ ดูจากทรงผมน่าจะตายก่อน เรามาดูกันครับ เชิญ คุณผู้หญิงยิงได้เลยครับผม เริ่มเลยครับ 3 2 1 ยิงได้เลยครับ แหมพลาดไปนิดเดียวครับ งั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันครับ ถือว่ามารายการครั้งแรกก็ผู้เข้าแข่งขันก็อาจจะมีอาการตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ก็เข้าใจได้ครับ งั้นก็ไปสู่ช่วงให้คะแนนกันเลยครับผม โอเคครับ หลังจากที่เห็นคลิปยิงธนูแล้วก็ได้โชว์ความสามารถในรายการแล้ว ผมขอให้คะแนนเธอคนนี้ 4 คะแนนครับผม ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ ต่อไปก็เหลือผู้มีความสามารถพิเศษอีก2ท่านเท่านั้นครับ และ2ท่านสุดท้ายนะครับ มาจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ เชิญท่านต่อไปได้เลยครับวู้ เจ้าของครับ ผู้ที่มีทรงผมครับ โมฮอคสูงที่สุดในโลกครับ คุณช่วยแนะนำตัวให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมทาสุฮิโร่ วาตานาเบะครับ เป็นช่างแฟชั่นชาวญี่ปุ่นครับผม ผมมีโมฮอคสูงที่สุดในโลกครับ ผมตรวจวัดที่ประเทศญี่ปุ่น จังหวัดโตเกียว ความสูงของทรงผมผมประมาณ 1.23 เมตร หรือประมาณ 4 ฟุตครับ เรียกได้ว่าเหมือนมีเด็ก 6-7 คน เอ้ย 6-7 ขวบมายืนอยู่บนหัวผมเลยครับผม
พูดตรงๆนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าความสามารถของคุณมันคืออะไรกันแน่ คุณแค่ไว้ทรงผมสูง ผมว่าไม่นับเป็นความสามารถเท่าไหร่นะ แต่ผมจะไม่ตัดสินใครที่ภายนอกนะ วันนี้คุณมีอะไรมาโชว์ที่รายการของเรา จัดมาเลย เปลี่ยนทัศนคติของผมให้ได้ จัดไป
ได้เลยครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาโชว์คือ กระโดดครับผม
เดี๋ยวครับ แค่กระโดดเนี่ยครับ ได้ครับ ไหนลองโชว์ให้ผมดูครับ
3 2 1 ฮึบ ด้วยด้วย
โอเคครับ ความสามารถนี้ครับ ผมขอให้ที่ 0 คะแนนครับ ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ นอกจากการกระโดดแล้วเขาก็แอบกลับบ้านไปครับ ผมไม่รู้ว่าควรให้คะแนนยังไงครับ ต่อไปก็เป็น WAYNE TO Night ครับ Special ครับ ผู้มีความสามารถพิเศษคนสุดท้ายครับ เขาอ้างว่าตัวเองสามารถช่วยตัวเองได้นานถึง 9 ชั่วโมงครับ วันนี้ครับ เรามาพบกับเขาครับ เชิญผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายครับผมแหม ผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนครับกำลังรอคุณอยู่ครับ คุณช่วยแนะนำตัวให้กับแฟนๆรายการรู้จักคุณหน่อยได้ไหมครับผม
สวัสดีครับผม ผมมาซาโนบุ ซาโตะ มาจากญี่ปุ่น ผมสามารถช่วยตัวเองได้นานถึง 9 ชั่วโมง 58 วินาที เรียกได้ว่าไข่ใหญ่ครับผม
แหมมันเป็นเรื่องลามกนิดนึงนะครับ ขอขึ้นคำเตือนไว้หน่อยว่าอายุ 18 ปีครับควรได้รับคำแนะนำครับ ถ้าไม่ถึง 18 ครับ ปิดเลยครับผม ห้ามดูครับ อันนี้ไม่ดีไม่งามครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อครับ และคุณจะเอาอะไรมาโชว์ในรายการนี้ครับ ผมก็จะมากูนโชว์ครับ เฮ้ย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 กูนอย่างนี้รายการก็โดนแบนดิ งั้นผมจะกูนแบบไม่ให้โดนแบนครับ ผมยอมก็ได้ ถือว่าคนเดียวแล้วกัน งั้นไหนคุณลองโชว์มาให้ผมดูสิ โชว์เหี้ยอะไรวะ เออ นั่นแหละ ไอ้เหี้ยทำอะไรก็ทำ สาช่วยด้วย ตอนนี้ก็เหลือ2คนสุดท้ายนะครับ เนื่องจากครับ ผู้เข้าแข่งขันอีก2คนครับ ไปไหนก็ไม่รู้ครับ เราก็จะมาตัดสินกันนะครับ วันนี้ว่าใครจะเป็นอันดับ1นะครับ คนประหลาดใน WAYNE TO NIGHT ครับ ผู้ชนะครับ อยู่ในมือผมแล้วครับ ได้แก่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกอะไรเหมือนผมหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าเหมือนแผ่นดินจะไหวไม่รู้ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ผมอดกูนแล้ว ช่วยผมด้วย ผมโดนดูด
ช่วยด้วย
ช่วยผมด้วย
ไอสัตว์นี่มึงรอเล่นกันใช่ไหม นี่มึงพยายามจะเปิดศึกกับกูใช่ไหมไอสัตว์ มึงโดนกูเล่นแน่ มึงโดนกูเซ็ตหย่อสูตรพอซีหมอสองห่อใส่ไข่แน่นอนไอ้เหี้ย
งั้นผู้ชนะในวันนี้ได้แก่ น้องเอเลี่ยนพลังจิตครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้จบแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ้าวตลกไอสัตว์ระเบิดแม่งเลยเหี้ย